ทำลาบเห็ดหินนะคะ นี่เห็ดหินนะคะหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะคะ ของหากินยากของโบราณโบราณของเรานะคะเพื่อนๆจ๋าปูเป้ต้มน้ำร้อนเดือดแล้วนะคะเป้ก็จะเอามาลวกนะคะ ลวกให้สุกแล้วก็ทำความสะอาด ก็ถือว่าทำความสะอาดไปในตัวเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่โอ้โหเพื่อนๆค่ะกว่าจะได้มาทำอ่า ทำอ่าลวกอย่างนี้นะคะ เป้จะบอกให้นะล้างเป็นสิบสิบน้ำเลยค่ะเพราะว่าเห็ดหินน่ะเขาจะเกาะแบบสมมติว่านี่หินดินใช่ไหมคะเขาจะอยู่เขาอยู่ติดกับดินราบเลยค่ะแล้วกว่าจะได้มาอ่าทำล้างแบบนี้นะโอ้โหล้างอย่างยากเลยค่ะเดี๋ยวจะเศษหญ้าเศษใบไม้เศษดินโอ้โหเข้าใจคนที่เขาหามาเลยค่ะ ที่นาของเป้น่ะก็เหมือนจะมีนะเห็นเห็นพี่เขยบอกอยู่แต่ว่าก็ยังไม่ยังไม่ได้ไปหาสักทีเนาะอันนี้เขาลวกบางคนก็จะเอาเอาตำแบบตำพริกขี้กานะคะก็มีกระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกสดนะคะพริกแห้งก็ได้ปรุงรสที่เราชอบเนาะเสร็จแล้วเราก็เอามา เอามาเนี่ยแค่มาจิ้มกินง่ายๆเองนะคะทุกท่านค่ะ นี่สุกแล้ว นี่สีก็จะสลดนิดนึงนะคะจากจากเป็นสีเขียวเข้มก็จะกลายเป็นสี น้ำตาลอ่อนๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ที่ว่าแต่ไอ้นั่น ของดีหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งนะคะทุกท่านค่ะเป้จะเอามาทำลาบ นี่ มาแล้วได้แล้วได้แล้ว ทีนี้ก็จะเอาทำลาบนะคะใส่ถาดใบนี้มันก็คงจะอ่า ยาก เพราะว่าเวลาคนนะคะมันมันจะยากนิดนึงเนาะเพื่อนๆเนาะ อร่อยนะคะเพื่อนๆค่ะใครเคยกินบ้างเนาะเขาเรียกว่าเห็ดหินค่ะ มันมันหามันหากินยากอืมจริงๆนะถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าพื้นดินตรงนั้นไม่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 สะอาดดีพอนะนี่กระเทียมกระเทียมนะคะ บรัว นะคะ หัวหอมหยุมใส่เลยจ้ะมือล้างสะอาดแล้วเด้อล้างแฟบล้างสบู่แล้วเด้ออันนี้หัวหอมหัวใหญ่นะคะใส่ไปเลยจ้ะเนาะของดีๆของดีมีประโยชน์นะจ๊ะนี่อ่าอ่า มะเขือเทศมะเขือเทศนะคะใส่แค่พอประมาณนะคะที่ราคาแล้วก็ บีบมะนาวจวด บีบมะนาวจวด นะคะนี่พริกป่นคนเข้าไปนะคะเอาลืม นี่อุ้ยอย่างหอมเลยพริกป่น ตำเองคั่วเองค่ะตำเองคั่วเองหมดเลยค่ะของที่จะอร่อยที่สุดก็คือของตำเองคั่วเองนี่ ของที่ขาดไม่ได้ อ่าลาบลาบจากฉันพูดพิมพ์หรือฉันก็บ้าพาพวกแกทำลาบนี่ล่ะลาบเห็ดหินค่ะเพื่อนๆขาใส่ข้าวคั่วเสร็จแล้วนะคะก็ คลุกเคล้าเลยนะคะทำง่ายๆทำเหมือนลาบเราล่ะแต่เครื่องต้องถึงนะคะเพื่อนๆขา ถ้ามีถุงมือก็หยำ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 ไม่มีถุงมือก็เอามือหยำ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  เดี๋ยวไม่สวยไม่เอาอ่ะเดี๋ยวมันจะเละไม่หยำอ่ะทำแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าเห็ดหินมีประโยชน์ต่อร่างกายเยอะเลยนะคะเพื่อนๆดูซิว่าเนี่ยจากที่มีแต่เห็ดใช่ไหมคะอ้าว <laughs> ว้ายนอนอนอชีวิตเนาะ อ่ะอยากให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะเอาเลื่อนคือเลื่อนออกไปนี่ชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋นี่เสร็จแล้วนะคะอ่า นี่แล้วใกล้เสร็จแล้วอุ้ยหอมข้าวคั่ว อืม นี่ ใบผักชีฝรั่งนะคะต้นหอมผักชีใส่ลงไปค่ะ อย่าเยอะเกินไปนะเพื่อนๆขาถ้าใส่ใบผักนี่เคล็ดลับถ้าใส่ใบผักเยอะเกินไปนะคะทุกท่านขามันจะมีความ แกเข้าใจเขาว่ามันเหม็นฉิวไหม เออมันเอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ นะคะสำหรับ รายการนี้ เมนูนี้ มันจะคล้ายๆกับ ใครเคยอ่ากินเครื่องในวัวบ้างคะ ผ้าขี้ริ้วอ่ะ อันเดียวกันเลยกรุบกรุบกรอบกรอบนะคะ แซ่บหลาย ขาดจืดขาดเปรี้ยว ผงนัวตามใจชอบนะชิมให้ดูจะอร่อยขนาดไหนเพื่อนๆจ๋า เอา แซ่บมากๆกรอบๆแล้วก็กรุบกรุบอืมเนี่ย มันมีความอร่อยในตัวแต่คุณต้องปรุงรสชาติเอาเองนะคะว่ามันแซ่บมันแซ่บจริงๆค่ะ อืมอร่อยมากเลยค่ะ อืมเอา